เดี๋ยวต้องทุบประตูทิ้ง
ดีใจมากได้มาปุ๊บใส่เข้ามาไม่ได้ ไอ้ตัวนั้นยังจะพอดีอยู่ไอ้ตัวนี้มันก็พอๆกันแหละ
นี่นะคะน้องใหม่ของเราเครื่องซักผ้าซัมซุงนะคะ 16 กิโลกรัมนะคะ นะคะ เครื่องซักผ้าที่เราซื้อมาใหม่นะคะ ก็ซื้อมาแล้วก็ ใส่รถแล้วก็มาติดตั้งเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องติดตั้งนะคะ ก็มีแค่สายนี้นะคะ ที่เขาจะแถมมาให้กับตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะ สายนี้ก็เป็นสายที่เนี่ยค่ะ เป็นสายต่อก๊อกน้ำเนาะ ก็คือมาต่อนี้ ตรงนี้จะต่อยากนิดนึงก็คือต้องมีน็อตนะคะ หมุนล็อกให้ครบทั้ง4ด้านให้แน่นนะคะ เพื่อที่เวลาเราเปิดน้ำ น้ำจะดูดเข้าเครื่องเวลาซักผ้าเนี่ย มันจะได้ไม่หลวมนะคะ อันนี้คือสายแรกที่เราต้องต่อนะคะ แล้วก็ต่อกับทางด้านหลัง ของตัวเครื่องแบบนี้ แล้วก็สายที่2นะคะ ก็คือสายน้ำทิ้งอันนี้นะคะ ก็เป็นสายที่เขาแถมมาให้ ก็ต่อกับข้างหลังเลยแค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็เป็นแผ่นเนี้ย แผ่นเนี้ยก็คือต้องมาติดเอง แผ่นเหล็กเนี้ยค่ะ เขาจะ อ๋อ อันนี้คือติดมาแล้วนี่หว่า นี่มาแล้ว แต่ว่าจะมีแผ่นสีดำข้างล่างเนี่ย ที่เขาจะให้เรามาใส่เองนะคะ ก็คือสอดเข้าไป เขาบอกว่ากันพวกหนูนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะมี แผ่นถาดอย่างเงี้ยกันไว้ให้เลย คือกันหนูนะคะ เพราะว่าเมืองไทยจะมีเยอะเนาะ เพราะว่าหนูมันจะเข้าไปกัดสายอะไรได้ค่ะ แต่จริงๆเราติดไว้ใน ห้องน้ำอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกค่ะ แต่ว่าเขาแถมมาให้ก็ใส่ไปนะคะ แค่3จุดเองค่ะ ที่เราจะต้อง มา ต่อเอง แล้วก็ไม่ต้องมีสายดินแล้วนะคะ ตอนนั้นเครื่องเก่ามีเนาะ ก็ต้องติด แต่ว่าตอนนี้เป็นระบบใหม่หมดแล้ว ก็คือไม่ต้องมีนะคะ ปลั๊กเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อ ปลั๊กสามตาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นระบบ นะคะ ที่เราสามารถมีโปรแกรม ในการซักผ้านะคะ นี่ก็เป็นเครื่องใหม่เลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ Wobble Digital Inverter นะคะ เปิดขึ้นมาก็ อันนี้ก็จะเป็น ใส่แฟบหรือน้ำยาซักผ้า อันนี้ก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ข้างในถังปั่นก็นี่นะคะ มีคู่มือให้ เราก็จะมาล้างถังกันก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ อบต.เขาปิดไฟอยู่นะคะเขาทำระบบไฟอยู่ เดี๋ยวค่อยรอไฟมาก่อนเนาะ ค่อยมาล้างถังอีกทีนี่ค่ะ ก็รีวิวให้ดูนะคะ ปิดก็นิ่มอยู่ นี่ นะคะ ที่บ้านเราที่กรุงเทพจะเป็นตัวฝาหน้า LG นะคะ แต่เราไม่ค่อยชอบ ที่นี่เราก็เลยมันตัวเก่ามันพังเราก็เลยไปซื้อใหม่เป็นฝาบนเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ